มันมาจากหลังเขาหรือไงวะเพลงนักร้องสักคนหนึ่งมันก็ไม่รู้จักพ่อแม่โอ้ยลกจิตปะวะแม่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 แมื่อไเนี่ยโมเดิร์นดอฟบาร์บี้ไวน์นอตเซเว่นวงพาวเนี่ยส้มรุ่นน้องกูเอง ช่วงเนี้ยพี่ต้องเตรียมตัวไปออเดชั่นใหม่อะคงไม่มีเวลามาสอนกีตาร์ส้มแล้วอะอ,อ้าแต่ไม่ต้องห่วงพี่อะหาคนมาสอนแทนพี่ได้แล้วเล่นกีตาร์มือซ้ายยังกับเคิร์ทโคเบนมึงกับส้มน,นี่ยังไงเนี่ยดูอะไระักเขาก็บอกรักเขาจากส้มสุดสวยไม่มีอะไรหรอกคงงั้นไ,ไปคุยเรื่องเพลงมั้งเพลงรักเขาเปล่า เธอไม่ชอบใช้โทรศัพท์ือส่งเพจเหงือคือนื่นบ้างี่ยฉันว่าข้อความเนี่ยนะมันอธิบายทุกอย่างไม่ได้หรอกฉันชอบคุยไปเห็นหน้ามากกว่าแล้วมันต่างกันตรงไหนอ่ะต่างดิตัวหนังสือเนี่ยหลอกเราได้แต่ว่าสายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้ไหนดูดิรู้สึกไรอะ่ะ hey. เพลงนี้ไปฟังเลยอัสนีนูโวไมโครเพลงจิโกโอฮักโทษทีนะเจกผมเอาเธอเอาเธอทีบอ่ะเธอคือความฝันของฉันสุดหัวใจก่อนท้องฟ้าจะสดใสฉันยังคอยโคตรเฉยเนี่ยอ่ะ993399ครับแหม่มคลัชแหม่มครับไม่ใช่ครับคลัชครับตอนมคิดถึงแหม่มุ้งฟริงมากกุ้งกิ้งเหรอคะลุ้งครับลุ้ง